เอ่อ FiveM Server Warp Town การปรับผมปรับแบบโคตรสุด มันเลยจะหนืดๆหน่อย นี่นะครับ ความสุดก็คือตามนี้ อะโวคาโดมัน มาบังว่ะ แต่ไม่เป็นไรบังนิดเดียวนะ เนี่ยปรับสุดทุกอย่างแบบเต็มสูบ เพื่อให้ได้ดูประสิทธิภาพกันแบบว่าถ้าเล่นเต็มสูบจะเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้พอเราได้อะโวคาโดแล้ว แอดมินแอดมินแคลรี่บอกว่าให้เอาเอาไปไหนวะ เอาหาความจำสั้นด้วยกู อ๋อ นี่ไง เอาไปตรงนั้น เอาไป ใส่ตรงนี้ confirm นี่นี่นี่ เราเอาอะโวคาโดไปใส่ไอ้ไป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 อะไรสักอย่างเนี่ย เสียงอะไรวะ อะไรติดติดติด ติดติดติดนี่คืออะไร นี่คือ Discord ของของอะไรนะ ของ Warp Town ครับ อืม รีด่วน สามจุดสี่ห้า นะครับ แก้ไขปัญหาเข้าไม่ได้ เอ้า เข้าไม่ได้ เอาแล้วทำไม ทำไมผมอยู่ในนี้วะ คนอื่นเข้าไม่ได้แต่ผมเข้ามาแล้วอ่ะ เราไม่รู้ แต่เราจะทำภารกิจรอบเมืองก่อน และข้างบนที่เป็นผู้เข้าร่วมศูนย์ทับร้อยยี่สิบมันคืออะไรกล่องจะถูกลบ กล่องอะไรถูกลบวะ อะไรเด้งเด้งอ่ะ ตึดึงตึดึงตึดึงอ่ะ คืออะไรอ่ะ อะโวคาโด สามคูณสามสิบหก คูณสามสิบแปด อ่าใช้ทีละสองอ๋อทำได้ทีละสองแพ็คเหรอ อ่ะแปดเดี๋ยวจะหมดแล้วจะหมดแล้ว ใกล้ละหก แล้วเราก็กดตัว N คุยกับคนอื่นแต่ว่าเสียงของคนอื่นน่ะที่ลองอ่ะมันยัง เรายังไม่ได้ยินเสียงคนอื่นแต่ไม่รู้เพราะอะไรนะ เนี่ยมันจะเป็น voice chat ใช่ป่ะ เราก็ตั้งถูกแล้วอ่ะให้ output เอามาทางนี้เราจะได้ยินเสียงของผู้เล่นอื่น สงสัยหลอดนี้ต้องอ๋อ ไอ้ห่า ผมไปปิดวอลลุ่ม โอ้โห นี่ เดี๋ยวลอง นี่เสียงกลับมาหมด เฮ้ยเริ่มเป็นงานว่ะไปเอารถก่อน ปิดเสียงพูดคนอื่นเขาจะได้ยินไหมอ่ะ นี่แอดมินแคลรี่บอกว่าให้เอา กดตรง เขาเรียกว่า ลืม เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะแต่ว่ารู้ว่าต้องมาต้องมาจุดรถรถ อะไรสักอย่างหนึ่งเอารถว่า จำไม่ได้ เพื่อ เพื่ออะไรวะ เพื่อรถจะไม่หาย แต่ผมก็ไม่หายนะตอนเมื่อกี้ ไม่หายเฉย อะไรตะดิงตะดิงวะ อ๋อ คาดเข็มขัด คาดเข็มขัด แล้วทำไมในแผนที่มัน นี่มันอะไรวะเนี่ย มีปีศาจด้วยเหรอ เอเลี่ยนเหรอ FiveM มีเอเลี่ยนบุกด้วยเหรอวะ ตายหาเล่นครั้งแรกไม่รู้อะไรเลย อืมไม่รู้อะไรเลยแถม After Burner บังไอ้พวกนี้ด้วยดูไม่รู้หนักเลย ไม่เป็นไร ลุย เพื่อการขายการ์ดจอ ผมจะมาขายการ์ดจอใน FiveM แต่ว่า เกือบแล้วแหละ แต่ถ้าโพสต์ไปจะโดน เขาบอกว่าห้ามเอาเรื่องนอกนอกโลกมาเข้ามาในโลกอะไรสักอย่างหนึ่ง ไอ ซี กับ โอ ซี ถ้า โอ ซี ก็เป็นการ overclock ถ้า ไอ ซี ก็เป็นชิปที่อยู่ในพวกอิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวกดอะไรวะ อ๋อ เอฟ หนึ่ง แล้วก็ นี่โพสทวิตเตอร์ตัวเอง อ่า โพสขายไม่ได้ใช่ไหม เออเก็บ เก็บ อาโว คาโด แล้ว เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายรูปตัวเอง เหมือนจะเล่นเป็นอ่ะ เกือบจะเกือบจะเข้าใจแล้ว แล้วกด numpad อ้าวทำไมกดไม่ได้อะอยู่ในรถกด numpad ไม่ได้อะ ถ่ายอย่างนี้แล้วกัน ปึ้ง เก็บอะโวคาโดเรียบร้อย โอเค ไหนดูดีขึ้นเปล่าวะ ขึ้นเหมือนคนอื่นไหม ประกาศรีด่วน สิบห้าสี่สิบห้า คืออะไร ก่อนรี บอกกัน ว่า ก่อนลา บอกกันก่อนได้ไหม เราจะไปตรงนี้ต่อ ไปกันเลย ไอ้ เฟรมก็ได้เท่านี้นะครับ ถ้าปรับขนาดนี้ เกมโหดนะ บอกเลยว่าเกมโหด FiveM โหดจริง ไม่คิดเลยว่าจะโหดขนาดนี้ เออ โหดจัดเลยว่ะ FiveM ปรับแบบโคตรสุดนะ เดี๋ยวจะปรับเป็นแค่สูงพอดีไหม มันจะได้ frame rate ลื่นกว่านี้ ถ้าปรับแบบโคตรสุดขนาดนี้นี่แบบ เฮ้ย โอ้ยดีนะเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ปิดก่อน เมื่อกี้จะขับชนน่ะ โอ้มันงั้นเละเลยนะอ่าโอเคงั้น test กันแค่นี้ก่อนเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ปิดพอดีนะครับ ออกมาดูตัวการ์ดกัน นี่คือแบบปรับแบบโคตรสุดนะที่ทำให้ดู แต่ถ้าจะเอา frame rate เยอะๆก็ต้องปรับอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่คือปรับแบบเต็มที่ แล้วก็เอา Discord ย้ายมาอยู่เครื่องนี้ด้วย เออ เพราะว่าเกมนี้ไม่เหมือนเกมอื่น ถ้าไปแชร์จอพร้อมกับส่งภาพ stream เฟรมจะค้าง อ่ะ นี่นะ เอามาดูกัน อืมเป็นดังนี้ RX หกพันหก XT XFX แปด กิก เห็นไหมครับ สองร้อยห้าสิบหก bandwidth และ bus bit หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต นะครับ สวยๆ งามๆ อุณหภูมิดี ดีเลย ดีจัดเลย พัดลมหมุนเพียง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิอยู่ เจ็ดสิบ องศา คิดดูดิ คือแบบเย็นจัดอะจริง สามใบพัด สวยๆ เลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสภาพภายนอกกัน ปิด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  shutdown สภาพภายนอกกันนะครับ shutdown แล้ว แล้วก็ใส่ถุงมือ รอเครื่องดับก่อนตึ้ง อ้าว shutdown สิ ทำไมกลายเป็น restart ล่ะ ที่กดโดน restart เหรอ กดผิดแน่เลยฮะ ตอนนี้ เออ เรียบร้อย shutdown แล้ว นะ เดี๋ยวได้คลิปก่อนหน้านี้มากเลยครับทุกคน จะมีเสียงของแอดมินแครี่อ่ะสอน โอ้โห ดีมากเลย สอนการเล่น ระบบของวับทาวก็ดีมากด้วย สอนหมดทุกอย่าง สอนไปสอนมา ขับรถปุ๊บ เซิร์ฟเวอร์ shutting down <laughs> ออกมาดูสินค้ากันเลย อ่ะ สามใบพัด XFX ต่อไปแปด pin มีปุ่มปุ่มอะไรก็ไม่รู้ด้วย แต่ไม่กดเพราะไม่รู้ นี่เสียสวยงามเห็นไหมเงาเงาเลยเนี่ย โอ้โหแบบโคตรน่าใช้อ่ะ เหล็กข้างในยังเงาเลย พินทอง พินทอง เพจหลัง การเข้า FiveM นั้น โดยสรุปแล้วก็คือ มีตัวเกม จี ที เอ ของแท้พร้อมกับผูกกับเมลที่ซื้อของแท้ สมัคร Rockstar ไอ ดี เข้า FiveM กด เอฟ แปด ใส่ ไอ พี Server ที่คุณอยากเล่น นะ กว่าจะกว่าจะเข้าใจวันนี้ก็ทั้งเกือบทั้งวัน Serial Number นี้นะครับ ใบนี้ใครชอบได้ใบนี้เลย เป็นใบที่สองของล็อตนี้ ดับเบิลยู วาย เอช ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ครับ โอเค สวยหมดนะ ทั้งใบ ดูดีเลยแหละ พลาสติกตัวนี้ไม่แกะ โอเค ทำภาพ ขอบคุณแอดมินแคลรี่มาก ๆ ครับ หนึ่ง สอง แชะ เสร็จแล้ว ไว้นี้ก่อน ขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ แล้วก็อุดหนุน สินค้าจากทาง King Corporation นะจ๊ะ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ